แปดนาที
เลข
เอา
นี่ค่ะรักก็ได้
เก่งไหม
เออ
เป็นยูทูบเบอร์นี่
ใส่สิคะเป็นอยู่ตีคุณมาทำบาปใครเถอะ
เป็นยูทูบเบอร์นี่
ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเด้อ
เบรกมืออยู่ตรงไหน อ๋อ เห็นละ
ฟ้าอยู่ครับ
นี่ไง นี่ไง
เอาบอสมันเลื่อนมาได้ปะนี่
หมอจับแค่นั้นแหละนะครับไปเลย
เลื่อนได้ปะ
แค่นั้นแหละไปแล้ว
โอ้โห
บ่ได้มือก่อนนะ
เดี๋ยวเด้อนี่คือทำบาปเอาไปแท้ค่อยสิครับเป็นบ่อันนี้ เออ ได้อยู่
มันก็เหมือนแบบกันเดียวกันนะ
ไปทางใดนี่
ไปทางไล่เองอะไร
ทางนี้หรือทางนี้
แล้วแต่
เอาแล้วแต่สะดวกวะ
อ่าแล้วแต่
เออ
ยี่
เอาทางนี้ก็ได้ เอาทางกว้างดีกว่าจังไรเจ้าของรถมาไว้ใจ
ใช่ไหม
โอ้ครับคือกันเลย
เฮ้ยใครครับโบเป็นเด้อ
พอถึงหนามีนา
เอาไว้อยู่บนนี้รถเอ็มนี่
ฝนก็ตก จะไปลงหิน
เอาไว้อยู่บนนี้รถคันนี้นี่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ก่อน
เอาไว้ให้เขาอยู่บ่
เฮ้ย แอร์หนาวเถอะวะ
เย็นอยู่
ก็นั่นแหละมันหนาว
อัพเลย
ก็จอดไว้กลางทางรถไหม
ชอบกินเขาวนะหิวเขาว
จะกินข้าวกันไหน
อยู่ไอ้อรพิมในร้านตรงขามเอ้ยไม่ใช่อรพิมอะไรร้านตรงขามโรงเรียนน่ะ
ดู step การสับเกียร์นะครับ เกียร์ไหนละนี่
สาม
สามอ๋อ
เราเราจะไม่เร่งรัด
สามแล้วก็อะไร
สามแล้วก็สี่
สี่สี่เลยบอก
เอาสี่แล้วก็ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปด
อ่า
เอ๊ะ
เอ็งเอ็งเขาไปดูยังไง
บริเตสองเจ็ด
ฮะ
เอ็งเขาไปดูยังไง
มานานแล้ว
ไปดูอะไร
ดูเลยมึงถ่ายดู
YouTube เอง
เขาไปแบบไหน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
พิมพ์ไปเหรอ สาวแคทพ่วงซิ่งไง
โอ้
เออ
เออเหมือนพิมพ์หาคนอื่นนั่นแหละ
เออ นี่ครับ
โอ้
เอ
เจ้าของรถ
อเจ้าของรถ
ซื้อสดงดผ่อน
ใช่ไหม อันนี้งานลงหินนะครับเนี่ย ดู
ลงหินฝนตกจ้ะ
ฝนตกครับ วันไหนฝนไม่ตกรถคันนี้ไม่ออกครับ
ว่าอยู่
ชอบชอบฝนตก
เทสีรถกับบ่แล้วจังเทื่อ
เออ
ก็ไปนี่ก็ต้องล้างกี่เดี
ล่าง
ก็ไปล่างแล้วเนาะ
ล้างน้ำล้างไอ้หายก็ฝนน่ะไอ้สีเราก็ไม่เซ็ตจากที่ไอ้กู
อ๋อ
อันนี้ข้ามไปเลยไหมนี่
ไอ้ขี้ขี้ข้าดล่างแล้วมึงยังไม่เซ็ตนะ
ถามไปเลย
มันเหลือขาดขางอีกเนาะใช่ไหมหรอ
อ่า
ใส่ใส่ยาวพิเศษเลยนะ
อืม โดนพิเศษมาจริง
เกียร์มันทีทีอย่างนิดแหละ
เกียร์สามก็ได้
แต่มันมันขับเบาอยู่มันรถเครื่องเร็ว
ซื้อหินไว้บาทร้อยร้อยกว่าบาท
โอ้ยสามสี่ร้อยแหละ
โอ้โอ้ยตันละสามสิบบาทหนึ่ง
ใส่มาสิบสองตันแล้วเนาะ
ใส่มาสิบหกตันเลยนี่เนี่ย
สิบสองสิบสอง
เออ มาตรฐาน
มาตรฐาน
บ่มีเสียง
มันแรงมันแรงคืออย่างไรนั่นไหม
เฮ้ย มัน
มันแรงคืออย่างวิกเตอร์เลยวะ
แรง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 
แรงแรงแบบคันวิกเตอร์ครับแต่ก่อนนะ
เออ
มาไหม
นี่แต่มัน
มันอึดกว่านี้หรือยังไง
มัน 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 มันอืดอยู่แต่มันลอยลำดี ไปทางไหนตรงบอก
เลี้ยวขวา เนี่ย
เส้นไหนวะ
ตรงข้างป่ากระโพดเองนี่นะ
โอ้เส้นพญายก็ใช่ใหญ่นะ
อุ้ยน้ำท่วม
ในพ่อมันเลี้ยงวัวนะ
เฮ้ยเอ้ยทอทีว่าใช่ใหญ่
ปัดปัดวัดน้ำฝนอืม โอ้โห
ใครนะ
โอ้โหมาเล่นน้ำ
พ่อมาเลี้ยงวัว
เออเออ
ตะบิงมาเลี้ยงวัวครับ
พ่อนะคะ
เลี้ยวขวา
วะ
เอาเมื่อกี้นี่บอกซ้ายโมเมนต์วะ
โอ้ย
เกี่ยว
บอกขวา
ไอ้ที่เราสามเลยนะ
นั่นๆพ่อยิ้มแล้ว
อ่ะโอ้ยหาล็อกเตบ่เห็น
เฮ้ย มันมาดึงมาดึงเจ๊น่ะ
โอ้ ดูครับ ดูวัวครับ
ว่าตัวหนึ่งกับเมียคนหนึ่งเลยตัวแบบใจเลย
ใช่ใช่ ดูป่าข้าวโพดน้องแคทครับ
โอ้น้ำท่วม
น้ำท่วมครับ
โอ้ยอย่าเมืองอายเขา
โอ้ มันก็งามอยู่เด้
บนยังออก
นี่เนี่ยนี่แหละเขาจะถอยให้ถอยให้ดำตรงนี้แหละ
ตรงไหน
เขาอยากตรงนี้แหละเนาะ
อันนี้นะ
ถอยเข้าไปเลย มึงกลัวติดอะไรแต่เขารถไถมา
ขอหากูมีดึง
อันนี้นี่ อันนี้นี่นะ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โห
เดี๋ยวไปหน้าก่อนไปหน้าก่อน
มันถอยได้แค่ตรงนี้เลย
ไปหน้าก่อน เออ ก็จะถอยไป
ไปกลับรถตรงนี้ดีกว่าไปกลับรถตรงนี้ดีกว่าไปเอ็งถอยแทงขวาเขาดีกว่าไปกลับรถตรงนู้น
ไป
ไปกลับรถก่อนดีกว่าเนาะ
เอา
ปิดแล้ว
เอาใส่เกียร์พี่
เดี๋ยวมึง
ใส่เกียร์ถอย
หนึ่งก็ถอยทิตีกันนะคือกูว่าถอยหลังได้แค่นี้เลย
มึงกลัวอะไรถอยลงไปนี่มันเคยติดหรอก
เอายังไง เอา ห่วย
ใส่เกียร์หนึ่ง
บอกก็ถอยถอยลงไปแล้วแต่เขาไปได้แค่ตรงนี้นะไปกลับรถก่อนดีกว่านี่ได้
เออ
อ่าไปกลับไปกลับ
ถอย ถอยเบียดขวามองเห็นดีกว่า
เปิดคือหาหลอกเกียร์ยากแค่วะ
โอ้ทำไมครับประจำก็ไม่ค่อยชินหนูรถไม่ว่าแบบไหนก็
แม่ขึ้นมาจับรถเขาก็ถามเกียร์เขาจังไหนเลยนะ
คือกันเลย แต่ว่ามันมัน
มันจะอยู่ช่วงมาคัดมันจะถี่กว่าหรือเปล่า
แต่สองเกียร์ที่เคยขับมัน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 กับพอๆกันแหละ
เออ
ป่ามันมาชมบรรยากาศทีนี้
มาชมบรรยากาศต้องไปหาบอลกลับรถก่อน บ่อยถอยกลับตรงนั้นเลยไม่เคยติดหรอก
โอ้
เออเขาฟังขวาดีกว่า
ปลอดภัยไว้ก่อนไงเจ้าของรถบอกอ่ะ
โอ
บอกเขาไปได้แค่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูดิ
้ รอยกูกลับประจำตรงนี้ไอ้รอยกูมาถอยเอากระโพดใส่มันใส่อะไร
โอ้นะครับเองมันใจอยู่ทุกคนครับ
เอาอยากจะเฮาเฮ็ดจมแหมเฮาบ่เฮ็ด
บัว
โอ
จมดอกแต่สาม้โคกเขายังเฮ็ดจมมาหรอกไง
แมคโครก็มี
โอ้
กลัวอะไร
ได้ทำงานเหมือนคนกลับเหรอ
อืมอืมกลับตรงนี้เลยในไร่นี่
โอ้ยอย่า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 
โอ้ยเสียงเสียงเสียง
เอาแกน้ำขังเฉย
อุ้ยคุณวันนี้มีคอดึงตั้งนะโน่นทำงานทางเลยวันนี้มีคอดึงทางหนารถอะนะไม่ใช่ไอ้ดอก
นี่นี่นี่กลับเลย นี่เอาลงล็อกนี้ไหมเนี่ย มีคนคนมาตั้งสามคน
ๆอืม
ถ้าเป็นสุคนอยู่เห็นว่าก็ได้
มีใครครับไม่เป็นหนึ่งนั่งอยู่
แล้วถอยปราบเซียนเอาสามพกก็ยังถอยจมมาหรอกมิ
<laughs>
ทางดีๆมีไอ้ไปบอกไปแล้วค่อยถอยจมเอา
นี่ถอยลงซ้าเลยเนี่ยซ้าน้ำเนี่ยนี่
เอาเอาฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ฝั่งขวาดอกน้ำมันถอยหลังเขาขวานี่แหละเดินหน้ามันถอยหลังเขาเลย
เออ
เดี๋ยว
อ่าต้องตามพี่เขาสั่งนะตามใบสั่งเนาะถ้าถอยโต๊ะครูไม่เอานะ
อืม
ยูทูบเบอร์
นี่น้ำท่วม
ก็คือเนี่ยมันเห็นกระจกวะ
เปิดกระจกเลย
เปิดประตูเลย
เปิดได้อยู่ปะ
ได้
เออ จังซี่นะแม่
เออพอ
กระจกก็มั่วเพราะกระจกเนาะ
ทำไมน่ะขาสั่นบ่อู้
เออ ขาคนยาวพอคืออยู่
อุ้ย กางเกงช่าง
มันเร็วมันเร็วต้องเร่งใส่นิดหนึ่ง
นี่นี่นี่ลงยางรถไปนี่ต้องเต้น เต้นไอ้ที่เขาเต้น YouTube เกงช่างให้ดูเดี๋ยวจมจมอู้ตะแคงอ่ะบอมอู้
นะ
อู้บอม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 กลัว
เซียนอยู่แล้ววะ
บอมกลัว ดูสภาพครับเนี่ยหนางานที่จะเขาพาเขาไปเทเนี่ย
เสียว เออเออ
เอ้าจริงเนี่ยครั้งแรกว่าจะพาเขาไปเทเนี่ยนี่
เออ
แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนละเปลี่ยนโปรแกรมละเขาให้มาเทอันเนี่ยติดซ่าเนี่ย
โอ้
เอาลงทางไหมนี่
อย่าเลย
เอออย่าเลยคานมางมอะอืม
เออเดี๋ยวของกับพี่ออกมา พี่คนนั้นก็บอกว่า
น้ำอะไรเนี่ย โกโก้
มีเจ้าของรถขาบางยาวค่อยครับ ขาสั้นๆเดี๋ยวนึงแม่
พี่คนรถไถข้างเขียวใหญ่ๆหรือเปล่าพี่นั่นไหม
เออ พี่วงอ่ะ
ใช่ของกระวงไหมนี่
ใช่
ว่าอยู่
งานนี้กูเหมาแปดพันเลยนะ
อันไหนอะ
เที่ยวละแปดพัน
เที่ยวอะไรเปลี่ยน
เฮ้ยเขาเขาเขาไม่ได้พูดคำหยาบกัน
ท่านบอก
เธอฉันสิ
เออ ฉัน ฉันน่ะเหมา
นะบอกว่า
ฉันน่ะเหมาเที่ยวละห้าหมื่นห้าพันเดเออ
บอกว่านั่นแหละ
ไอฉัน
ไม่อร่อย
ไอ ไอฉันก็เหมาเหมาเที่ยวละห้าพันก็ให้เองไปสามพันก็เอาเลย
ไม่ยากหรอก
มันไม่ยากหรอกของแบบนี้ เออ มันก็อยู่กับโทรศัพท์เนาะ
อืม
อืมดูอะดูอะดูอะ
เล่นโทรศัพท์ซื่อๆก็ได้เงินเด็
งอนงอน ดูอะ
อ่ามันเขายังไงวะเนี่ย
อหย่างมันเขา
น้ำ น้ำ
มันตกไปเลย
โอ้ยมันเป็นแบบกระจกเปิดได้ไงเลื่อนเวลานั้นกดปุ๊บ
มันตกไงมันเป็นหัวนอกเป็น
อืม
เออหัวนอกเป็นงี้แหละ
หัวนอก
หัวนอกหัวนอก
อืม เอ้าจริงไงหัวนอกมันเปิดรูดขึ้นได้เอ้ยอันเนี้ยดี มันกลางกลางคืนมันแจ้งดิ
นี่หัวดีแล้ว
เออ
อันฟิล์มหน้านี่เท่าใดนี่
หกสิบ
หกสิบเจ้าก็หกสิบข่อยมันคือใส่บ่พอกันปะ
เรียกไอ้ปอนมานู่น
ใคร
ไอ้ปอน
คนไหนคนดันเนี่ย
ไม่ใช่คนดัน
หมอไอ้คนนี้เราไทยพักเดี๋ยวไม่พอดอกบอกเขาแบบ
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอเอ้ยได้ได้คือยังเอาสองใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็เอาอีกดอก
น้ำคือถ่วมซักอะไรอุ้ย
เอาก่อนน้ำมันล้นจากซ่ามันเข้าป่าโพดกู
โอ้โห
ถอยลงไปได้แค่ตรงนี้เลยอย่าเบียดอย่าเบียดครัวอะไรนะ
เดี๋ยวนี้
โอ้ยยานแล้วยานแล้ว
อุ้ย
เตรียมปวดหัวเลย
แมคโครก็มีกลัวอะไรวะ
ไอ้โรยบอกไหมเฮ้ยไอ้ไอ้เจ้ารอจะเขาออกมาก่อนว่า
พอจอด
ดึงดึงเบรกมือเราจะเขาออกมาก่อนว่า
ดึงเบรกมือมันกลัวมันกลัว ไปไปลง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 ไปดูหน้างานนะ
ไหลอยู่วันนี้บ่ไหลเนาะ
ไม่ไหลหรอก โอ้ยี่ห้อนี้ดีมากเลยครับ บิตตูม
วันนี้แม่
อ่ะอ่ะฉันไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้างไอ้แกมาดูเด้อเข้ามาอ่ะเออนี่ครับหน้างาน
ไม่น่ะน่ะงานน้ำนี่น้ำไหลตอนนี้ยืนเข้าแอลเลยเจ้าของรถ
โอ้กระโพดกูเหลืองเมิด
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ดู
มันไม่เคยจมหน่อยมอมนี่นะ
ไม่เขาไม่ได้อยู่เดี๋ยวลงไงตรงนี้แต่ว่า
เหลือแล้วนี่
ก็ดำลาดมานี่แค่นี้
หาอาจารย์ครับเองเฮ้ยทำไมวะท่านนี่ไหมท่านนี่ไหม
ใช่
ไม่จอดอ้าวแต่ก็ไม่จอดดูครับ
โอ้มันจะมันจะเข่าได้นี่
ก็แค่ธรรมดาก่อนเด็กต้องไปให้วงการทำลงถ้าถ้าผมว่าจะดันไปดันไปดันไป
ไป ไปนู่นเนี่ย
ไปก็ได้มาชาติมาไว้ก็ดี
ไปลงอันไหนเนี่ยเป็นไหนเนี่ย
อ๋อ อันนู้นอันติดทางอะนะ
อะไรวะ
ตรงโค้งอะ
เออ
ได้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 
อ้าวไหนไม่ใช่มันไม่ใช่แบงค์นี่เนี่ย
ใช่ครั้งแรกใช่ครั้งแรกเขาจะให้ลงนี่แหละ แต่เขาเปลี่ยนใจให้ไปลงกันนู่นแหละ
หน้ามันแรงโพด
เออมัน
คือพากันเปลี่ยนใจเนาะนี่
อืม นี่ไปลงอันนี้
เฮ้ยถอยถอยเรืออะไรนี่
หนึ่ง
ติดปากกระโพดกูนะ
เออ
หนึ่งนู่นแหละกดดูดูกดดูดูกำลังมาถึงเลย
เอา
เดี๋ยวไปนานนี่พิเศษเลยนะหนึ่งออกมาหนึ่งออกมาเนี่ย
เอา เออ
ก็อันติดป่ากระโพดกูอันติด
เพลงไงวะ
ตรงโค้งนี่นะ
เอาแกมีอะไรแล้วนั่นตอนนี้
นี่
เหมือนเหมือนให้ข่อยมาขี่รถเล่นแน่นี่นะเนาะ
อ่า
ทำยูทูบเนาะ
ยังนาทีแล้วนะ
สิบสาม
พอแล้วเอาไว้ไปเบิ่งตอนลง
เออตอนลงอ่าโอเค
สำหรับคลินิกกลับไปแล้วเด้อเบิ่งงัวผุน
กลัวกลัวกลัว
โอ้ สนใจตัวไหนติดต่อผมได้นะครับ เนี่ย ผมขายหมดทุกตัวจะไม่รู้พ่อจะขายไหม
นี่เดี๋ยวพ่อยืนอยู่นี่เดี๋ยว
นี่นี่นี่
อยากถามมางัวด้วยไหลมาครับเรียนมา
ขับรถเล่นพ่อ
เดี๋ยวป่ากระโพดกูไถไม่ได้สักทีเลยเนี่ยน้ำไหล โอ้โหเนี่ยไอ้บ๊อบกูจะให้ลอกเนี่ย ลอกข้างถนนเนี่ย ลอกสาดสาดสาดไปเนี่ยนะเราไปปิดตรงมุมซ้ายนู่นนะปลากูออก
ผ่านมาเลยเออมันเป็นไทยได้มันดูสภาพ
ก็ดูว่าดูน้ำก่อน
โอ้น้ำท่วมบ้างเนี่ย
อีเป็นเดือนเหมือนว่ากว่า
ก็ไอ้นี่มันตันไงคลองมันตัน
เอ้ามันมันคือบ่มีบอกมันโลก็หายนี่นะ
เออไฟมันหน้าจอมันเสียไฟหลีขาดดินี่
โอ้
เออไฟหลีขาดดินี่
โหรถแต่ละอย่าง
ยังไม่ต่อทำอะไรเลย
สมประกอบสมประกอบได้อย่างไหมนี่
ไฟหลีมันขาดช่างก็ต้องเป็นไหลหรือไงเดียว
เอา ไปไกลไหมนี่
ยังไงวะ
ไปขึ้นไปถึงโค้งนั่นแหละเอาก็แล้วค่อยไปตัดครึ่งเอา
พี่เถอะ ไปตานน้อย
อ่ะ